พระผงรูปเหมือนนั่งเต็มองค์หลวงพ่อเอีย รุ่นสรงน้ำ เนื้อผงผสมนวด นวดรุ่น2ออกสีน้ำตาล ทำพิเศษเฉพาะศิษย์ใกล้ชิดสร้างปี 2519 หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่าน จังหวัดปราจีนบุรี ท่านมีพระเวทวิทยาคมที่กล้าแกร่ง มีวิชาอาคมสุดเข้มขลัง วัตถุมงคลที่หลวงพ่อเอียสร้างขึ้นและทำการปลุกเสก เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ลูกศิษย์ลูกหา และผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อเอีย ว่าเป็นสุดยอดของดี เป็นสุดยอดแห่งวัตถุมงคลที่สร้างขึ้นเพื่อหวังผลทางด้านพุทธคุณชนิดที่แรงมาก เห็นผลและหวังพึ่งพุทธคุณได้แน่นอน ผู้ที่ใช้บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเอียต่างมีประสบการณ์ให้เห็นกันทุกคน เป็นที่เล่าขานกันถึงความศักดิ์สิทธิ์ในมหาพุทธานุภาพที่หลวงพ่อเอียปลุกเสกไว้ในวัตถุมงคล ให้เป็นสมบัติแก่ลูกหลานสืบไป มวลสารหลวงพ่อเอียนำมาจัดสร้างพระผงสรงน้ำรูปเหมือนนั่งเต็มองค์ โดยท่านจะเริ่มต้นตั้งแต่สร้างผงวิเศษ ด้วยการเขียนอักขระยันคาถาลงบนแผ่นกระดานดำ ด้วยดินสอพองกำหนดจิตเขียนทีละตัวจนครบสูตรของท่าน แล้วลบออกเก็บผงเลขยันต์ไว้ทำผงวิเศษ เขียนแล้วก็ลบกระทั่งได้ผงตามที่ต้องการในตัวยันต์ที่เขียนนั้น จะต้องมียันต์สำคัญของอาจารย์ท่าน เช่น ยันต์กรอเพชร เลขยันต์ต่างๆ ที่ท่านร่ำเรียน ถ่ายทอดมาจากพระอาจารย์ของท่านนำมาผสม โดยมีผงมหาจินดามณีผง อิทธิเจ ผงปฐมัง ผงตรีนิสิงเห ผงมหาไวย ผงปฐมอักขระ ผงไตรสรนาคม ผงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ผงพระเจ้าห้าพระองค์ ผงพระเจ้า 16 พระองค์ เพชรน้ำค้าง ศิลาน้ำค้าง นวด สีผึ้งที่ท่านหุงเอง เป็นต้น ทางวัดบ้านด่าน ได้นำชนวนมวลสารทั้งหมดมาผสม รวมกันแล้วปั้นเป็นก้อนโดยนำไปให้หลวงพ่อเอียจารอักขระหลายครั้ง จากนั้นนำมาสร้างเป็นพระผงสรงน้ำรูปเหมือนนั่งเต็มองค์ หลวงพ่อเอียเป็นศิษย์ยุคท้ายของหลวงปู่สุข วัดคลองมะขามเฒ่า พระทุกรุ่นทุกพิมพ์ที่หลวงพ่อเอียสร้างล้วนมีประสบการณ์สูง เพราะท่านตั้งใจสร้างและปลุกเสก ประสบการณ์สูง ความต้องการพระเครื่องวัตถุมิลลิลิสคนของท่าน จึงมีมากเหรียญมังกร หลังจานมือ ถือเป็นสุดยอดเหรียญวิเศษชนิดหนึ่ง ที่ผู้ทำจะต้องมีพลังสมาธิขั้นสูง จึงจะทำสำเร็จได้ เป็นยันต์ที่มีพุทธคุณ เด่นทางด้านเรียกทรัพย์ ค้าขายเมตตามหานิยม อีกทั้งยังสามารถช่วยหนุนดวงพลิกฟื้นดวงชะตา ให้กลับร้ายกลายเป็นดี และขับไล่เสนียดจัญไรต่างๆ หลวงพ่อเอีย และเกจิอาจารย์สายปราจีนบุรีอธิษฐานจิตครั้งใหญ่ ก่อนที่จะมอบให้ญาติโยม ตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ทุกท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นสุดยอดพระผงสรงน้ำแห่งโชคลาภและนิรันตราย ที่พิเศษสุดคือ หลวงพ่อเอีย และเกจิอาจารย์ตั้งใจปลุกเสก กำกับคาถาเรียกทรัพย์เสริมทรัพย์เสริมบารมี โดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ บันดาลโชคใช้แล้วร่ำรวยเงินทอง ทำมาค้าขายขึ้น ดุจแม่น้ำคงคาไม่ขาดสาย สมหวังดังใจผู้ชับราดนา เพราะสร้างด้วยจิตเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์เมตตา สูงสุดประสบการณ์โชคลาภไม่เป็นรองใคร หลวงพ่อเอียได้ปลุกเสกให้พิเศษอีกรอบอย่างเข้มขลัง คาถาบูชา หลวงพ่อเอีย ตั้งนะ โมสามจบ วันทิตวาจริยัง ครูปาทัง หลวงพ่อเอีย อันตรายังสัพพะกัมมัง ประสิทธิ เม ขอพรอามประสงค์